สวัสดีครับวันนี้อาจารย์นี้ก็นี่ครับพี่ลุงโรจน์นะครับมารับ Mavic Pro นะครับ เดี๋ยวนี้ก็กำลัง train การใช้งานกันก่อนนะครับ เดี๋ยวออกไปลงสนามจริงนะครับ โอเคนะครับผม ครับจากวันทาซิลตอนนี้ก็พี่ลุงโรจน์นะครับเริ่มนะครับ take off ได้เลยครับ First flight นะครับ ย้ายมาจาก F22 นะครับ มานี่ เดี๋ยวลองขึ้นกันเลยครับ ดันขึ้นมาเบานะครับพี่ลุงโรจน์จะดีอย่างคือมี basic ในการบินโดรนนะครับเอาเบาครับพี่ลุงโรจน์เอาโดรนเข้ากำแพงเลยครับ
เดินหาเดินหน้าไป
เดินหน้าเลยนะครับ ค่อยๆไปแบบ slow หน่อยนะครับ โอเคครับ นี่คือเป็นการผม test เซนเซอร์นะครับ เนี่ยครับ รออย่างนี้ทุกครั้งนะครับ รอ home point ทุกครั้ง
ครับ
เดินหน้าเข้าไปเลยครับ กดย้ำเข้าไปเลยครับ
แล้ว
เป็นไงครับ เข้าไหมครับ
ลองดูก่อนนะหยุดไหม
มันจะไม่ไปเลยครับ
อ๋อ
โอเคไหมครับ
ครับโอเค
<laughs> เนี่ยครับเนี่ยก็คือเป็นระบบกันชนหน้านะครับ โอเคครับพี่โรจน์ทีนี้ถอยมาครับ ถอยมาเลยครับ ถอยมาครับ น้องบอยเฮดด้านล่างครับโอเคครับ เนี่ยคือเขาจะหนีวัตถุต่างๆที่อยู่นี้
ด้านล่างข้างล่างเหรอข้างบน
ใช่ครับ ทีนี้ก็พี่โรจน์เริ่มขึ้นไปเก็บภาพได้เลยครับ ไปได้เลยครับช้าๆ slow slow สวยครับ
ถอย
น้องบอย ผมขอความสูงสัก40ครับ เพราะว่ามันเป็น
อืม
Mavic Pro นะครับ ผมก็เลยขอความสูงพี่โรจน์ได้หน่อยนะครับถ้าเป็นมินิอาจจะเทงอยู่แค่สัก30นะครับ เอาเลยครับ50นะครับ สวยครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยครับความสูงอยู่ที่ 50นะครับ
ห้าสิบ ห้าสิบ
โอเคครับเดี๋ยวนี้ขอชัตเตอร์สวยๆหนึ่งภาพเลยครับพี่โรจน์ ขวาครับ ขวาครับ
ขวาเนาะ
โอเคครับชัตเตอร์ครับ โอเคครับแจ๋วครับ หันตรงนี้ไปนิดนึงครับ โอเคครับพี่โรจน์ slow เบาๆนะครับซ้ายไปอีกเลยครับ สวยครับ
อ๋อมุมถนน
ไม่ครับ ขอมุมไปอีกครับมันบอยจะมีมุมการกด record ไปด้วยนะครับ โอเค ซ้ายไปเลยครับ สวยๆ ครับ อย่างนี้พี่โรจน์ลอง test ซูมดูครับ พอครับพอนี่ครับ มุมนี้สวยครับ
ครับอืม
ซูมครับ ซูมครับ
อืม
ซูมอันนี้ pan กล้องก่อนครับอันนี้หนึ่งซูมตรงนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวในกล้องอยู่แผ่นกล้องแผ่นกล้อง
มันจะสวยหน่อย
นะฮะ
ซูมตรงนี้นะครับ ซ้ายครับ ซ้าย zoom in ขวา zoom out ครับนะครับ
อื ม
Mavic Pro เนี่ยครับ มันซูมได้นะครับถึงบอกว่ามันยังซูมได้ โอเค
1.9แล้วเหรอเนี่ยสองเท่านะ
2.0เลยสองเท่าครับ ใช่ zoom in เสร็จ
อื
zoom out ครับ
ม
นี่คือลอง test นะครับ ลอง test รุ่นใช้งานนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูนี่กันนะครับ ตัวทีเด็ด
อืม
เอาออกมาหมดเลยครับ เอาออกจนเป็น 0.0 เลยครับ
หมดแล้วมั้ง
โอเคครับ ทีนี้ลองภาพแนวตั้งนะครับ ทีเด็ดของนี่นะครับ กดปึ๊บหนึ่งทีครับ
ปึ๊บอ๋อโอเค
เนี่ยครับชัตเตอร์ให้เราน้องบอยเลยครับ เรา stop record ปึ๊บ
stop ก่อนโอเค
ครับถ่ายภาพแนวตั้งครับ เห็นไหมครับ มันมีภาพแนวตั้งนะครับ Mavic Pro มันมีเหมือนพวกมินิ3มินิ4เลยนะครับ เนี่ยครับถึงบอกว่าเขาเก่าแต่เก่านะครับ กดกลับเรากดอย่างนี้นะครับปึ๊บทีหนึ่ง
อืม
เนี่ยครับ
ชอบ
โอเคครับ ทีนี้ ไปเลยครับพี่โรจน์เดินหน้าไปเลยครับ ไปเลยครับ ไปเลยนะครับ โอเค ไปเลยครับ ตอนนี้เริ่มไปแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เอาเข้ากันเลยพอๆเลยโอเคครับ <laughs> ลากไปโอ้โห70 เมตรนะครับโอ้โห โอเคครับ
อืม
อันนี้เอาความไกลอยู่ที่ ความสูงอยู่54ความไกลอยู่100กว่าเมตรแล้วนะครับ ดันโหดมาก <laughs> บอกครับพี่โรจน์มันมีสัญญาณไฟแรงสูงอยู่ครับเนี่ยครับ
ร้อยกว่า โอเค
ใช่ครับ
โอเค
200 เมตรนะครับต้องบอกว่าโหดจริงนะครับดันไป 200นะ190
190 เมตร
เมตรสูง54นะครับถือว่าขวา slow slow นะครับพี่โรจน์ pan มาขวา
ครับผม
สวยๆนะครับ นั่นแหละครับ แจ๋วเลยครับ นี่นะครับ มือใหม่นะครับ บินมา190 เมตรนะครับ แล้วบินตรงนี้คือสัญญาณมันเยอะนะครับถูกไหมครับพี่โรจน์คือมันมีบ้านแล้วมันมีสายไฟแรงสูงเยอะแต่ Mavic Pro เอาอยู่ครับ ที่นี่สบายๆครับ
อืม
มุมนี้สวยครับ โอเคพี่โรจน์ stop record ครับ สวยครับทีนี้ return to home ได้เลยครับ ค้างครับ
Go home.
นะครับ
อืม
ดิ่งมาแล้วนะครับคือ
Go home เขาก็
Mavic Pro มันจะเป็นกึ่งโดรนถ่ายภาพและเป็นกึ่งโดรนซิ่งแหละครับ ที่ใครก็ชอบเพื่อเราดูว่ามันมีโหมดสปอร์ตไว้บินซิ่งได้นะครับนะครับ1 2 3 pause ครับ pause นิ้วโป้งลงเท่ากับ pause เลยครับ
ไหน
นี่ครับ pause ตรงนี้ครับ pause
อ๋อพอ
pause ปึ๊บครับลองใบไม้ครับลองใบไม้ครับพี่รอดยังไงครับ นี่นะครับมือใหม่ วันนี้กับ first flight Mavic Pro นะครับบอกดันไป200 เมตรนะครับ landing โอเคครับ เรียบร้อยนะครับครับขอบคุณพี่ลุงโรจน์เรื่องมากเลยนะครับ ผมมากับคอร์สแรกวันนี้นะผมครับ สวัสดีครับ นะครับพี่โรจน์มันนะครับ
อ๋อ
มันไว้ครับหลังจากตะกี้ training sport กันนะครับ เป็นให้พี่โรจน์ลองรับเบาๆเข้าไปช้าๆนะครับได้เดี๋ยวหาเบาๆครับ ลงค้างเลยครับ กดลงค้างรอเลยครับ แล้วเราลองที่แล้วลงค้างครับ ลงค้างครับพี่โรจน์ค้างไว้เลยนะครับ ค้างไว้ครับ สุดยอดครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ ครับผมครับขอบคุณพี่โรจน์มากๆครับผมเนี่ยครับจับผมครั้งแรกนะครับ first flight ใช้มือรับครับผมครับสวัสดีครับกำลังโหลดภาพนะครับ
ดาวน์โหลด
มันเอาเสียงเข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวยังไงรอดูภาพจากคลิปกันนะครับผมบอกว่าพวกสำหรับ
อืม
DJI Go 4ครับมันสามารถเอาเสียงเข้าไปได้นะครับ
อ๋อ
เอาเสียงเข้าไปได้เอาเสียงเข้าไปในคลิป เราสามารถโฟกัสงานหรืออธิบายเรื่องราวงานเกี่ยวผ่านคลิปได้เลยนะครับผม
อืม
ครับแล้วก็ใส่เข้าไปเอาให้เข้า
ใส่ก็ต้องตรงล็อก
ให้สลักเข้าครับพี่โรจน์สลักเข้าโอเคครับ
อ่าฮะ ง่ายๆเลย
แล้วเวลาเข้าต้องอย่างนี้นะเนี่ยน้องบาก้าถือต้องอย่างนี้ได้เลยเพราะถูกไหมพี่โรจน์เกิดเราบินยาเนี่ยนะครับ
อืม อืม อืม
ที่จะล้างแบตหรือเราไม่เล่นอย่างเงี้ย
อืม
ให้แบตเหลือประมาณเท่านี้นะครับ สองจุดกระพริบไม่ใช่หนึ่งจุดแล้วหายไปนะครับแบบนี้เนี่ยมันกำลังหนึ่งจุดหายไปใช่
อืม สองจุดกระพริบ
ให้เป็นสองจุดเรียกว่าการเก็บดูแลแบตในกรณีที่เราไม่ได้ไปต่างจังหวัดหรือไปต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยครับ
กระพริบ มันไม่ค่อยได้ใช้
ใช่ครับใช่ทีนี้เริ่มปิดเลยครับพี่รุ่งโรจน์
นานๆอืม
น้องมาไม่ยุ่งครับปิดก็ ปิดครับหนึ่งแล้วก็ที่ อ๋อสุดยอดนะครับโอเคครับรีโมทครับ
ครับ
เหมือนกันครับ หนึ่ง หนึ่งนาทีที่สองครั้ง3 วิ
มัน connecting กันนะ
อย่างนี้ครับหนึ่ง
หนึ่ง
นาทีที่สองครั้ง3 วิ ได้แล้วครับพี่โรจน์
อ๋อ shutdown
โอเค shutdown โอเค
โอเค
เรียบร้อยนะครับ จบนะครับใช่ครับกับ
เข้าใจละ
mission วันนี้ครับผมเรียบร้อยครับ